ไอ้วิธีคูณเลขสองหลักแบบที่เคยเรียนกันมาตั้งคูณแล้วคูณจากหลักหน่วยไปเนี่ยมันคิดในใจได้ยากแถมช้าอีกต่างหากจริงๆแล้วมันมีวิธีที่เร็วกว่านั้นแล้วมันเร็วแบบสายฟ้าแลบเลยแหละไม่เชื่อลองดูคลิปนี้ทีนี้ในเทคนิคที่จะนำเสนอนี้เนี่ยจะขอตั้งนิยามให้เข้าใจตรงกันก่อนเอาสิบเจ็ดกับสิบสี่ก็คือจะแบ่งเป็นหลักสิบกับหลักหน่วยแบบนี้ถ้าเราดูตัวในคูณกันกับตัวนอกคูณกันอันนี้จะเรียกว่าชุดกลางในคูณในนอกคูณนอกในคูณในคือเจ็ดคูณหนึ่งนอกคูณนอกคูณหนึ่งคูณสี่ส่วนชุดซ้ายก็คือหลักสิบคูณกับหลักสิบก็คือหนึ่งคูณหนึ่งในช่องสีส้มและชุดขวาก็คือชุดสีฟ้าเจ็ดกับสี่นั่นเองให้เราเข้าใจตรงกันนะเอาล่ะมาเริ่มทำตัวอย่างแรกกันจะไปแบบช้าๆก่อนละกันสิบเจ็ดคูณกับสิบแปดให้เราดูชุดกลางก่อนเพราะชุดกลางจะเป็นชุดที่งงที่สุดแล้วนั่นก็คือหนึ่งคูณแปดกับเจ็ดคูณหนึ่ง เจ็ดคูณหนึ่งได้เจ็ด แปดคูณหนึ่งได้แปดบวกกันก็กลายเป็นสิบห้าเนื่องจากตรงนี้เป็นหลักสิบคูณกับหลักหน่วยดังนั้นเราต้องเติมศูนย์เข้าไปหนึ่งตัวก็กลายเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเก็บหนึ่งร้อยห้าสิบไว้ในใจอย่าได้ลืมเหลือบไปดูชุดซ้ายก็คือหนึ่งคูณหนึ่งซึ่งก็ได้หนึ่งเนื่องจากเป็นหลักสิบคูณกันต้องเติมศูนย์สองตัวก็กลายเป็นหนึ่งร้อยถ้าเมื่อสักครู่ไม่ลืมหนึ่งร้อยห้าสิบเราก็จะจับมาบวกกันกลายเป็นสองร้อยห้าสิบเก็บสองร้อยห้าสิบไว้อย่าได้ลืมเหลือบไปดูชุดขวาก็คือเจ็ดคูณแปดได้ห้าสิบหกถ้าไม่ลืมสองร้อยห้าสิบก็จับมันมาบวกกับห้าสิบหกก็จะได้เป็นสามร้อยหกดังนั้นสามร้อยหกก็คือคำตอบแค่นี้เองใจเย็นๆแรกๆก็อาจจะดูฝืดไปนิดนึงแต่เชื่อเถอะว่าถ้าดูตัวอย่างเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแล้วรับรองมันจะง่ายลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอให้มีความอดทนกันนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะมีแบบฝึกหัดให้ลองทำไปด้วยกันแต่ขอยกตัวอย่างเพิ่มอีกซึ่งเป็นเลขที่ใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงเพื่อให้เห็นภาพสี่สิบสามคูณห้าสิบสองเหมือนเดิมในคูณในได้สิบห้านอกคูณนอกได้แปดบวกกันก็จะได้ยี่สิบสามเติมศูนย์เข้าไปก็จะกลายเป็นสองร้อยสามสิบเหลือบไปดูชุดซ้ายสี่ ห้า ยี่สิบเนื่องจากเป็นหลักร้อยเติมศูนย์ไปสองตัวกลายเป็น สองพัน จับมารวมกันก็กลายเป็น สองพันสองร้อยสามสิบ ชุดขวานี่คูณกันง่ายๆได้หก สองพันสองร้อยสามสิบรวมกับหกคำตอบก็เป็น สองพันสองร้อยสามสิบหก นั่นเองดังนั้น skill สำคัญในการคูณเลขสองหลักในใจได้เนี่ยมันต้องมีสมาธิกับเลขที่เพิ่งบวกกันมาได้เมื่อสักครู่ในขณะที่ก็จะต้องคอยคูณเลขตัวใหม่เพิ่มเข้ามาบวกเรื่อยๆและก็จะเป็นการดีมากๆเลยนะครับถ้าพวกเราทุกคนสามารถสนับสนุน Channel นี้ได้โดยการกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe หรือ Follow ให้กับ Channel เจอกันวิดีโอหน้านะ บ๊ายบาย